สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในช่วงนี้กันนะครับของทางด้าน barcelona นะครับ barcelona ยังคงพยายามทาบทามทางด้านหลุยส์ ดิอาซอีกครั้งนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าลิเวอร์พูลจะเปิดประตูสู่การย้ายทีมหรือไม่นะครับ มีรายงานว่าผู้เล่นก็สนใจที่จะย้ายไป barcelona ด้วยเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอจากทาง barcelona นะครับในเดือนมิถุนายน และปฏิเสธทางด้านบาเยิร์นในเดือนกรกฎาคมมาแล้วนะครับแต่บาเยิร์นก็ยังสนใจอยู่นะครับหากหลุยส์ ดิอาซไม่สามารถย้ายได้นะครับไปดูกันที่มาคัส แรชฟอร์ดนะครับผมยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ barcelona สนใจนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับผมลาสมุส ฮอยลุนนะครับยืนยันต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับและอยากทำผลงานให้ดีที่สุดเขาจะย้ายก็ต่อเมื่อสโมสรตัดสินใจปล่อยตัวเท่านั้นครับนะครับฝากกดติดตามกดเคาะหัวใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ